เล่นนาน ฮะ อืออืออือ Climax Time มาดามาดา มา มา ไสยโก ฮ่า ฮึบ แยกสองส่วน สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ทุกคนพบกับรายการ แคส เกมจัง TV โอเคก็วันนี้ก็จะกลับมาอีกครั้งเกม Kamen Rider Super Climax Hero Mod Mega Climax Hero นะผม โอเคไม่ได้เล่นนานในเกมนี้ผม โอเคก็หลังจากคราวที่แล้วนะเล่นเป็นกรีดไปนะก็มีคนขอกรีดมาอีกแล้วนะผม ก็เป็น การเล่นนะ ต่อไป vs 01 นะแล้วก็คู่กับ Geo
戦の力見せてあげましょう。
โอเคมี001ด้วยนะ โอเคเอานี่แหละ
キャラクターを選ぶんだ。
กับ Geo
これはいい組み合わせだ。
มาศึกเลวะนะ ขาเซเบอร์เนี่ย ขาเซเบอร์เนี่ย
ジャックフォームなどなくても
มา
俺は負けない。俺が相手だ。
Round one fight ฮะ ฮะ ฮะฮะ
これからだ。
ไฟยาอัปปะ
甘い。
ฮะ ยศ
まだだ。まだだ。これからだ。
มันเล่นนาน ฮะ Climax Time มาดามาดา มา มา ไสยโก ฮ่า ฮึบ แยกสองส่วน ตึมไก่ละเปอ
よし。
ยศ KO Round two fight อุ้ยแม่งเปลี่ยนมา GO มา
甘い。
遅い。見せてやろう。
ลืมไป GO มันนีโอเฮเซนี่วะ
弱いな。
โอ้โหแม่งครึ่งหลอด ฮะ โหเล่นเลยนิดเดียว อุ้ย เลยนิดเดียว ต้องใช้ยิงละ Climax Time มาเลย มาดามาดา มา ไซยโกะ ฮ่า เฮ้ย ยา ตุ้มไก่ละเป
よし。
ยศ KO
いつでも来い。また相手になろう。
โอเคตัวต่อไปนะฮะ Rider Brave นะผม Brave ของ Ex-Aid
キャラクターを選んでくれ。
Rider Brave
目障りだな、お前。
อันนี้ไคสะชัวร์เลย
キャラクターを選べ。
แล้วก็บัสเตอร์นะ
行くよ、
บัสเตอร์นี่น่าจะดิวเนนโอ
テディ。どこで戦うんだ？
俺の邪魔をするな。よろしく。
ラウンド1。
เราบอน ไฟ เออ ฮะ เฮีย เกาะแตก
つまらないな。
Climax Time
そろそろ終わりにしよう。
มาเลยพอแล้ว Exceed Charge ฮะ เฮีย เต็มเต็ม
邪魔なんだよ。
จานี่มันเลย
KO ラウンド2
Round 2 Fight. เฮ้ย เฮ้ย
そろそろ終わりにしよう。
มาทำไม มาแล้วพอละ เอ็กซ์ดีชาร์ ฮ่า เต็มเต็ม ไก่ละไปต้ม
邪魔なんだ。
จาร์มันเดอ
Perfect.
Perfect.
本当にふぬけになってしまったようだな。
โอเค ต่อไปครับผม สุโคโยมินะ สุโคโยมิก็น่าจะเป็นเฟรม ไรเดอร์เฟรม
私は戦う。
キャラクターを選ぶがよい。
สู้กับเกตคุงนะ กับวอตนะ
俺はかなり強い。
เรื่องเดียวกันเลยนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นซีโร่นอต
俺を選び。
แล้วก็กับ วอต วอตอยู่ไหนวอต
お前の定めは
วอตนี่เมทาโอ
俺が決める。
ステージを選んでね。
มาด่าแรนดอมเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวแถมให้อีกคู่นะผม เพราะว่าคู่หมดแล้ว เดี๋ยวแถมให้อีกคู่หนึ่ง
私は戦う。
最初に言っておく。俺は甘くないぞ。
ラウンド1、
Love one
ファイト。
Fight. ฮะ
どう？
แค่เอาวอตมาละเอาวอตคุงมา Climax time.
もらった。
ฟาเดอร์เบนโต พัดไฟ ฟุบ หลอกข้างหลัง ฟุบฟุบฟุบ เอ๊ะ ไก่ละเบอ
やった
ยัตตา
KO。ラウンド2
Round 2
ファイト。
Fight.
力押しだ。
甘いわ。
อ่ะไม่วะ กันได้ อุ้ย อืมอืม อืม อืม อืมอืมอืม
甘いわ。
เอาไม่วะ
リミットブレイクだ。
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเลยไรเดอร์คิกคู่ ฮะ ตุม
弱いな。
どう？
よっと。
อืมอืมอืม
クライマックスタイム。
มา โซตะเบนโต เอะเอะเอะอืมอืมอืม อืมอืมโอเคนี้พอเสียเวลา
あんたたち、
วินา
それでもライダーなの？
โอเคคู่สุดท้ายนะสำหรับวันนี้ผม มามีอะไรก็ต้องแรนดอมแล้วกันนะ
キャラクターを選ぶんだよ。シャドウの力
ซาบีนะผม
見せて。キャラクターを選ぶんだよ。
แรนดอมอีกรอบ ไดนะ ไดนี่น่าจะ Excel มาต่อให้ไทโดรอนเลยไป ด่าเหมือนเดิมนะ
後悔するがいい。
ด่าเหมือนรอบที่แล้วนะ
ライダーになったこと。
振り切るぜ。ラウンド1
เราวัน
ファイト。
ฮะ ไรเดอร์สติง ไรเดอร์สติง อุ้ยอุ้ย ฮึบอืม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  Climax Time
消えろ。
เดี๋ยวเรา
各小隊、敵を寄せつける。
พวกเรา ยิงมันเลย ลุมยิง แล้วก็เชิญเขาหน้า
ライダースティン。
ไรเดอร์สติง ไรเดอร์สติง ฮึบฮะ
戦闘において最も重要なこと、それはパーフェクトハーモニー、完全調和だ。
Perfect Harmony ครับผม อันนี้น่าจะยากุรุมะ
KO。ラウンド2。
เราชูไฟ อืม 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 ฮะอืม ฮะ
クライマックスタイム。
มาผมพอแล้ว ไรเดอร์ซิง เรียบร้อย
ウィナー。
これこそが完全作戦、
โอเคครับผมเดี๋ยวขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีผมโอเคไปละบ๊ายบายนะฝากกดไลค์กด
パーフェクトミッションだ。
Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งครับผมโอเคไป ละ